สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะสู่ I Plus SME บวกความคิดเพื่อธุรกิจ SME นะคะ กับดิฉันชิน พิมพ์ชินภัคพัชชนค่ะ แหมวันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ สู่โอกาสที่จะเดินทางสู่สุขภาพดีๆ ค่ะ ตลอดเทปวันนี้ของเรานะคะ จะแนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพออร์แกนิกส์เกษตรอินทรีย์ รวมทั้งสินค้านะคะที่ผลิตแบบเรียกว่าถึงหัวใจคนไทยเลยทีเดียว จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นต้องห้ามพลาดกับ I Plus SME ในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อดุลแวงวุนะครับ อยู่ในกองบรรณาธิการของ Magazine In Residence ซึ่งณตอนนี้เรากำลังถ่ายทำแฟชั่นเซตของ In Residence ฉบับเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งณตอนนี้เราอยู่ที่ DM Home ซึ่งรู้ว่าเป็น ร้านเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำที่นำเข้าแบรนด์ชั้นนำอย่างมากมาย เราได้รับเกียรติที่จะถ่ายแบรนด์ Armani Casa Versace Home แล้วก็ Fendi Casa นะครับ กับเสื้อผ้าที่เป็นของ Fendi นางแบบของเราชื่อนาตาลีนะครับ จากรัสเซียมาจาก Elite Model ณตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่พอดีเลยถ้างั้นเราไปดูการแต่งหน้าเลยดีกว่าครับ แฟชั่นเซตในวันนี้มาในคอนเซ็ปต์ Modernism นะครับ ซึ่งเราได้แฟชั่นเซตตัวนี้จะเป็นเสื้อผ้าจาก Fendi Fall Winter 2014 ณ ตอนนี้ผมกำลังจะพาเราไปดูเบื้องหลังของการถ่ายแฟชั่นเซตนะครับแล้วซึ่งเราภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า Modernism ครับ